ข้านุราริเฮียง ราชาแห่งเหล่า Yokai ร่างของเหตุการณ์ supernatural ต่างๆ ที่เกิดขึ้นโดยไร้สาเหตุของประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่สมัยโบราณทำให้กลายเป็นรูปธรรม มาจนถึงปัจจุบัน นั่นแหละคือ Yokai
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คืนพุธเรื่องเล่าหุบเขา
สวัสดีครับ
Yokai
ไอ้ไอ้เราจะเอ็กโคทุกตอนไปเลยไหม
ไม่
<laughs> วันนี้เนี่ยเรามีตัวหนึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวที่เขาโหวตให้เป็นหนึ่งในสาม top three เลยของความ X
เรียนทั้งพี่เลย โอ้ยไม่ใช่แค่สวยนะ
X มาก
โอ้ยเอ็กมากเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ตัวนี้ ตัวนี้มีชื่อว่าโจโรคุโมะหรือหญิงสาวที่มีท่อนล่างเป็นแมงมุมคุ้นไหม
อืมอันนี้คุ้นเลยดูบ่อยหนังถึงพืชเลย
<laughs> เราคุยกันอยู่เรื่องเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
เรื่องเดียวกันสิปีศาจแมงมุมใช่ไหมมีในเกมนี้เหมือนกันลินลินเอ๊ะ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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอ๋อเกมดี
นั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละจับแจม
สรุปรู้จักใช่ไหม
เคยเห็นแล้วก็ไม่ใช่แค่จากในญี่ปุ่นด้วยฝั่งยุโรปจากฝั่งอะไรแบบเนี้ยจะมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะผู้หญิงที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ คือเอวนี่ต้องคอดขึ้นมาเลยว้าวรุบขึ้นมาตรงนี้นิดนึงผอมๆผมนี่จะดูจิกจิกยิงยิง
ท่อนบนเป็นผู้หญิงท่อนล่างเป็นแมงมุมซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกว่าจะ topless ปล่อยใยได้มีเขี้ยวอะไรอย่างงี้
โอ้โห
โหเธอมีเยื่อใย
เออนั่นแหละโจโรคุโมะเนี่ยมีประวัติหลายแบบมีที่มาที่ไปเนี่ยเขาเรียกว่ามีเป็นสิบสิบมีที่จีนบ้างหรือโจโมคุโระมีมาอยู่แล้วมีมานานแล้วไม่มีต้นกำเนิดอันนี้จะเป็นแค่หนึ่ง perspective ที่ผมจะเล่ามานำเสนอให้ฟังโจโรคุโมะเนี่ยเกิดด้วยหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกลักพาตัวไปเพราะหน้าตาของเขาแล้วเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีความเชื่อว่าใยแมงมุมเหนียวกว่าเชือกมันก็จะมีคนที่เขาลักพาตัวไปเนี่ยก็เรียกว่าฆาตกรแล้วกันคนเนี้ยมันก็เลยแบบไปเก็บสะสมใยแมงมุมมาตามแบบบ้านต่างๆแล้วก็เอาไอ้พวกด้ายแมงมุมพวกนี้มาขึงมามัดกับผู้หญิงคนนี้เอาไว้
อืม โอ้โหแย่มากเลยอ่ะ
แล้วคือลักษณะการขึงเนี่ยไม่ได้เป็นแบบว่าพันตัวพันเชือกแค่นี้ไม่ใช่
โอ้โหมันต้องวิ่งล่องวิ่งล่องวิ่งล่องผัดขึ้นมาคอเอาขาลงไปตรงนี้ขานี่ตรงนี้ต่อตรงนี้ใช่ไหม
ดูบ่อย
ใช่
<laughs> ไม่ใช่
โอ้ผิดหวังเลย
มันแบบจริงจังอันนั้นมันแม่ง something else happen แล้วอันนั้นอ่ะ คือเขาก็จะมามัดแล้วก็จะขึงแขนขึงขาตึงเอาไว้
ขึง X
อ่าถึงเป็นตัว X
เออ
มันจะได้ทั่วถึงนะเออแต่คือเขาขึงไว้อย่างนั้นจริงๆมันก็มีคนที่คอยมาตามขอความช่วยเหลือนู่นนี่นั่นแล้วฆาตกรเขาก็ปลอมตัวเป็นชาวบ้านเหมือนกันพอคนนู้นคนนี้มาช่วยแล้วเห็นสภาพผู้หญิงคนนั้นจริงๆก็ช็อกไงเพราะไม่เคยเห็นแบบผู้หญิงที่โดนขึงด้วยใยแมงมุมจริงๆพอกำลังช็อกอยู่ปั๊บไอ้ฆาตกรที่ปลอมเป็นชาวบ้านแล้วก็สวมรอยฆ่าคนนี้ไปเลย
คุณนึกว่าไม่ได้กำลังช็อกหรอกกำลังชัก
เฮ้ย พี่จอร์จอ่านโดจินมา <laughs> แล้วคือมัน repeat ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยผู้หญิงก็เลยรู้สึกว่าทนไม่ไหวอยากตายแล้วก็ถึงวันที่ผู้หญิงเนี่ยจะตายจริงๆแต่ด้วยความที่ว่ามันโกรธมันแค้นว่าทำไมต้องทำอย่างนี้แต่ก็คือจะตายแล้วมันทำอะไรไม่ได้ก็เหลือบไปเห็นว่าไอ้ตรงใยแมงมุมเนี่ยมันมีแมงมุมจริงๆเหมือนกับก่อนตายก็เลยแบบมองแมงมุมด้วยแรงอาฆาต
อืม คือด้วยภาวะจิตใจตอนนั้นอะ
ด้วยภาวะจิตก็เลยให้เขาเนี่ยเกิดมาอีกรอบหนึ่งด้วยร่างปีศาจแมงมุม
คือเหมือนกับแรงคาดแค้นเนี่ยมันออกจากร่างปุ๊บแล้วมัน merge รวมกับแมงมุมผลลัพธ์ออกมาก็เลยกลายเป็นครึ่งคนครึ่งแมงมุมด้วยความอาฆาตแค้น
อะไรอย่างนี้
โอ้โห
อืมแล้วก็จะชอบแบบว่าไปชะแวบให้เห็นก่อนร่างหญิงสาวตอนกลางคืนอย่างนี้
อ่าขาแมงมุมนี่หลบไว้ก่อน
อ่าเขาผู้ชายมาปั๊บก็ฟับเลย
จึ๊กจึ๊กอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้ไม่วะ
โมชินเดรุ
お前はもう死んでいる。何？
นั่นแหละคืออีกหนึ่งประวัติ
เอาจริงๆก็ดราม่ามากเลยนะคือสมมุติว่าเรามองให้มันเป็น realistic ขึ้นเราตัดเรื่องใยแมงมุมมามามัดอะไรออกไปเปลี่ยนเป็นเชือกจริงๆสีแดงแทนเงี้ยคนจริงๆในยุคสมัยจริงๆเงี้ยไอ้ฆาตกรเนี่ยก็เป็นหลอกลวงคนใกล้ตัวของผู้หญิงสวยเนี่ย
อืม อืม
มาแล้วยืนช็อกฆาตกรก็ฆ่าต่อหน้าต่อตาเงี้ย
ช็อกหรืออะไรนะ
ช็อกช็อก
ช็อกใช่
ใช่ช็อกว้าวอ่ะ คือช็อกแล้วว้าว
อ๋อ
เออเขาแบบโหว้าว
สวยจังเลย
ใช่มันมันมันว้าวอ่ะ
นั่นแหละครับเรื่องของโจโรคุโมะก็จะประมาณนี้
อืม